ครับสวัสดีครับวันนี้ผมดรชูพงศ์คำจวง นายกอบจสกลนครมาพร้อมกับทีมสภาเกษตร สกลนครนะครับแล้วก็ทาง ท่านนายกเทศบาล ตำบลสร้างค้อนะครับ มาเยี่ยมชมบิ๊กต่อฟาร์มนะครับซึ่งวันนี้บิ๊กต่อฟาร์มก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะครับในเรื่องของเกษตรกรซึ่งอบจ จะทำเป็นเมืองแห่งการศึกษาดูงานด้านเกษตรนะครับเพราะฉะนั้น บิ๊กต่อฟาร์มนะครับไม่ใช่หลักแสนนะครับ เพราะว่าควายเผือกตัวนี้ถือว่าเป็นพญาควายเผือกอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาสามล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า เป็น กระบือนะครับที่สวยนะครับถูกต้องตามลักษณะ นะครับกระบือเผือกนะครับแล้วก็ สามารถรีดน้ำเชื้อนะครับในการที่จะขยายพันธุ์ให้กับพี่น้อง เกษตรกรต่อไปในการอนุรักษ์ควายไทยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ชื่ออะไรนะเจ้า เจ้ามังกรทองนะครับก็ถือว่า
แชมป์ประเทศไทยปี
หนึ่ง หนึ่งเดียวในสกลนครเป็นแชมป์ประเทศไทย นะครับปีห้าแปดนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดของ พญาควายเผือกนะครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจในการอนุรักษ์พันธุ์ควายไทยนะครับ
แนะนำ
ก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับ เราบิ๊กต่อคาวบอยภูพานฟาร์มนะครับ อยู่ที่ตำบลสร้างค้อนะครับอำเภอภูพานนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงควายพันธุ์ควายไทยนะครับ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับ เราพร้อมให้ความรู้การแนะนำนะครับ เพราะว่าเราอยู่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็เป็นของตำบลสร้างค้อครับผม
ครับผมอ่ะขออนุญาตถามคร่าว
ตัวนี้ น้ำเชื้อนี่เท่าไหร่ ขายยังไง
น้ำเชื้อนี่ของเรานะครับ
ๆนะ
ชุดละห้าพันนะครับผม
ชุดละห้าพันนี่
ครับผม สำหรับราคาเกษตรกรครับ เราแบ่งปันได้เสมอครับ แล้วเราก็มีทีมหมอบริการผสมให้ถึงที่ครับผม
ครับแล้วเริ่มเริ่มต้นยังไงถึงมาได้มาทำเจ้ามังกรทองเนี่ย
เริ่มต้นแล้วครับ
เห็นว่ายังอายุน้อยอยู่เลย
ครับผมเริ่มต้นของการเลี้ยงควายนะครับ ก็เกิดจากความชอบเป็น ในการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับ ก็เราไปเจอของเขาไปเจอเจ้ามังกรทองครับ ก็เลยเกิดความชอบในตัวเขาเราเลยซื้อมา
เราซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนเราซื้อมาอยู่ที่เจ็ดแสนเก้าครับผม
เจ็ดแสนเก้าเลี้ยงมากี่ปีถึงได้สามล้าน
ผมเลี้ยงมาแค่ปีเดียวครับได้สามล้านเลยครับผม
ปีเดียวได้สามล้านอืมถือว่าเป็นเกษตรยุคใหม่ที่
ครับผม
ประสบความสำเร็จ
ที่ที่จริงความเป็นไปความเป็นมาก่อนที่จะซื้อเจ้ามังกรทองนี่ก็คือผมเป็นพ่อวิกตอร์นะครับ
ครับผม
คือลูกชายเรียนหนังสือเรียน
โทษนะครับ
ทางสัตวศาสตร์ นะครับ มีความรู้ เกี่ยวกับสัตว์นะครับ เห็นว่าลูกเป็นคนมีความประพฤติดีไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจหรือผิดหวัง ในชีวิตของการเรียนหนังสือก็เลยอยากจะตอบแทนน้ำใจลูก ที่ตั้งใจเรียนหนังสือก็เลยให้เงิน ไปซื้อรถนะครับ ไปซื้อรถยนต์นะครับราคาเงินสดคือราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับเราไม่คิดไม่ฝันว่าลูกชายจะนำเงินที่พ่อให้ไปซื้อรถไปซื้อควายมาแค่ตัวเดียว นะครับ ทีแรกก็ รู้สึกหนักใจครับเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงควายมาก่อน และขายควายทั้งคอกครับได้รถไถเดินตามคันเดียวราคา หกหมื่น บาท ทีนี้ส่งลูกไปเรียนหนังสือเพื่อให้พ้นจากทุ่งนาเพื่อพ้นจากวัวจากควายแต่ลูก จบการศึกษาแล้วกลับมาเลี้ยงควายใหม่ แต่สุดท้ายก็รู้ว่าตัวเองคิดผิด ครับเราเป็นคนรุ่นเก่าก็อาจจะคิดแค่แคบๆ จนปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่า เฝ้าข้อควายให้ลูกก็เฉพาะขายขี้ควายในปีหนึ่งก็ ตกเป็นแสนกว่าบาทครับประมาณสองแสนส่วนนาทุ่งนาที่เคยทำข้าวลงทุนทำข้าวปีละหกเจ็ดหมื่นก็ลูกชายให้เลิกทำ ก็รู้สึกว่า เราจะไปรอดไหมเราจะกินอะไรสุดท้ายลูกชายบอกว่าผมเคยพูดกับลูกชายว่าจะให้พ่อกินขี้หรือเปล่า ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ทาน สุดท้ายครับกลุ่มปลูกข้าวไรเบอรี่ข้าว ออร์แกนิกข้าวชีวภาพเนี่ย เขามานำขี้ควายจากบิ๊กต่อคาวบอยพวนฟาร์มเนี่ยไปทำนาเสร็จแล้วเขาส่งข้าวปีหนึ่งปีละสองร้อยกว่ากระสอบครับททุกวันนี้ทั้งเฉพาะลูกชายขายน้ำเชื้อขาย ควาย แล้วก็พัฒนามาสู่ การทำคอกม้าคอกแพะแล้วก็กระต่ายเนื้อภูพาน ทุกอย่างก็ถือว่าเป็น ความคิด อ่าดีมากครับดีมากเกี่ยวกับการเกษตรถือว่า
นี่รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับคุณฟัง
ก็ อ่าเราไม่ได้พูดต่อหน้าสรรพากรเนาะก็ตกอยู่ <laughs> ก็ อยู่ได้สบายครับอยู่ได้สบายอยู่ได้สบายครับครับผม ครับผม
วันนี้นะครับก็ต้องถือว่าการเกษตรนะครับถ้าเรามีการปรับปรุงนะครับพัฒนาสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกระต่ายการเลี้ยงม้านะครับการเลี้ยงโคกระบือ นะครับหรือการเลี้ยงแพะนะครับซึ่งก็เป็นอาชีพนะครับที่สามารถสร้างรายได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้น โดยเฉพาะฟาร์มนี้จุดเด่นก็คืออยู่ที่เจ้ามังกรทองนะครับ ซึ่งเป็นข่าวหน้าหนึ่ง มาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ที่เลี้ยงควายก็รวยได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องบอกว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สามารถมีความมั่นคงถ้าเรารู้จักการปรับตัว ในยุคเทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง ฟาร์มนี้ก็จะมีแพะอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็
ลูกสองครั้งครับห้า
อยู่ดูในเรื่องของแพะแพะพันธุ์บอนะครับซึ่งมีสายเลือดพ่อพันธุ์นำเข้านะครับ ทำให้ เป็นการสร้างรายได้นะครับโดยเฉพาะแพะหนึ่งตัวนะครับสามารถ ออกลูกได้ปีละสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งจะมีลูกแฝดนะครับ แล้วก็ แฝดสองครั้งก็เท่ากับสี่ตัว แล้วก็การกินอาหารนะครับก็น้อยกว่าเลี้ยงโคกระบือนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของ แพะนะครับที่เรา จะพัฒนาต่อไปซึ่งวันนี้ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเองเราก็ตั้งงบสนับสนุนนำเข้าแพะพันธุ์บอไว้สี่ล้านบาทให้กับปศุสัตว์จังหวัดนะครับซึ่ง ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ จะนำให้อุ้ยมด
เอาลงให้มันเลย
<laughs> มันไม่กินไอ้มดมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กัดมันบอก เดี๋ <laughs> ยวเดี๋ยวจะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ แพะพันธุ์บอนะครับเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีราคาสูงนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งตอนนี้เกษตรกรเลี้ยงตลาดมีไม่อั้นนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดอาหรับนะครับหรือตลาดต่างประเทศนะครับหรือในประเทศเองก็เริ่มมีการบริโภคเนื้อแพะแล้วก็นมแพะนะครับ ซึ่งก็มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อบจ.สกลนครเราได้ สนับสนุนนะครับในเรื่องของธนาคารแพะนะครับจำนวนสี่ล้านบาทให้ปศุสัตว์จังหวัดนำเข้าแพะ ที่มีสายเลือดพันธุ์บอต่างประเทศเพื่อจะมาทำให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงแพะ ด้วยเลี้ยงจำนวนน้อยตัวแต่มีรายได้มากกว่าเลี้ยงเยอะๆนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือปีหนึ่งออกลูกสองครั้งนะครับครั้งละสองตัว นะครับเท่ากับสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นท่านเลี้ยงแพะตัวเดียวอาจจะมีรายได้มากกว่าเลี้ยงวัว พันธุ์บามันเลือดร้อย สามสี่ตัวก็ได้นะครับเพราะว่าระยะเวลาการทำเงินเร็วนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไฮไลท์ของอำเภอภูพานนะครับนอกจากน้ำหมักเม่าไวน์หมักเม่าแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ไร่องุ่นนะครับแล้วก็สละภูพานนะครับ แล้วก็ลำไยเงาะนะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งยังมีของดีในสกลนครที่จะพาเยี่ยมชมอีกเยอะนะครับแล้วก็ จะทำให้เป็นเมืองแห่งการศึกษาดูงานด้านเกษตรอย่างแท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ อะไรลูกอืม อ่าสบตาหน่อย <laughs> ไอ้ขาวนะครับ <laughs> โอเค